โอเคมาก็สวัสดีครับทุกคนนี่คือเกม Overwatch สอง กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็นี่ครับเรากลับมาอยู่กับ Hero Combo กันนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาดูทางด้านของ Support สอง ตัวนะฮะที่สามารถเล่น combo กันได้อย่างดีนะครับในตอนนี้สำหรับใครที่มาเล่นกับเพื่อนนะครับ อยากจะรู้ว่าเล่น Support ตัวไหนดีถึงจะเข้ากันนะครับ หรือว่าคุณแบบมีเล่นคนเดียวก็ได้โซโล่มานะครับ เพื่อนเลือกตัวนี้มา เราอยากจะเลือกตัวมาช่วยเหลือเขาต่างๆนะครับ จะเลือกตัวยังไงดี ซึ่งนอกจากเรื่องของ heal หลัก heal รองที่เราเคยพูดกันไปนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็เอามาช่วยในการตัดสินใจได้เหมือนกันในการเลือกตัวละคร support นะครับ เพราะว่าในการเล่นจริงๆเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของการ heal อย่างเดียวนะครับ มันมีถึงการใช้ ultimate ต่างๆเนี่ยมันเข้ากันไหมนะครับ ระยะการโจมตีระยะตำแหน่งที่เราใช้ยืนแต่ละตัวเนี่ยมันไม่เหมือนกันด้วยนะครับ ฉะนั้นก็ถ้าอยากจะเล่นให้เก่งขึ้นก็ดูไปหลายๆคลิปแล้วกันนะฮะวันนี้ผมก็เลยนำเจ็ด Hero Combo ครับสำหรับ support สองตัวนะครับว่าจะเล่นตัวอะไรดีมาคู่กันนะครับเอาไว้เป็นไอเดียในการเลือกตัวเพิ่มขึ้นไปอีกนะฮะจะมีตัวอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ และถ้าเกิดว่าคุณกำลังอยากจะเติมเกม Overwatch แล้วไม่รู้ทำยังไงดี ผมขอแนะนำ Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทักแอดมินไปได้เลย และอย่าลืมเข้าไปกดติดตามได้ที่ ไลน์ at Richman Shop และ Facebook Richman Shop เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและกิจกรรมต่างๆ ใครที่สนใจนะครับก็กดเข้าที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลย แล้วอย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะนะครับ สำหรับคู่แรกกับ Mercy Ana ครับ เป็น สอง ตัวละครที่ผมเห็นค่อนข้างบ่อยทีเดียวนะครับในการเล่นช่วง rank Diamond แบบนี้ครับ เพราะว่าเป็นสอง healer หลักที่สามารถเล่นได้หลากหลายสถานการณ์มากๆนะครับ แล้วก็เล่นคู่กันเนี่ยดีมากๆเลย ด้วยการที่ สอง ตัวนี้สามารถปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นตามแต่ละเกมได้ง่ายมากนะครับ สมมุติว่าถ้าเล่นเป็นปกติทั่วไปเนี่ยเราอาจจะใช้อานาเป็นตัวละคร heal tank เป็นหลัก แล้วก็ใช้ Mercy เป็นตัวละคร pocket ตัวอื่นก็ได้ถูกไหมฮะ เออไป pocket Pharah ไป pocket Genji ให้เขาแบกเกมแบบนี้ก็ได้สบายๆเลย แต่บางเกมถ้าเกิดคุณเจอ Pharah คุณเจอตัวละครบินได้นะครับ คุณก็อาจจะให้ Mercy มา heal tank แทน แล้วให้อานาไปยิงตัวละคร ดี พี เอส ก็ได้เหมือนกันนะครับ เป็น comp ที่ค่อนข้าง balance แล้วก็มี heal ที่สูงมากๆ เพียงพอต่อความต้องการแท้งแน่นอน ไม่ว่าแท้งคุณจะเป็นสายแบบพวกสายชนต่างๆ Ramattra Roadhog เอ่อ Orisa พวกนี้ก็คือ สอง คนนี้เอาอยู่แน่นอนนะครับและถึงแม้ว่า สอง ตัวนี้จะมี ultimate ที่ไม่ใช่เป็น ultimate ที่เอาไว้เคาน์เตอร์ศัตรูได้นะครับ เป็น ultimate เหมือนกับเน้น tempo มากกว่า ทั้ง Nano Boost แล้วก็ Valkyrie ของ Mercy เนี่ยเป็น ulti เหมือนแนวแบบว่าเปิด fight ต่างๆ ใช่ไหมฮะ แต่ว่าลำพัง สอง ตัวนี้เนี่ยก็สามารถเอาตัวรอดด้วยตัวเองได้ค่อนข้างดีมากอยู่แล้ว ถ้าสมมุติว่าศัตรูมาโฟกัสที่ support เราใช่ไหมครับ Mercy Ana เนี่ยสามารถช่วยเหลือกันได้แบบแทบจะเป็นอมตะเลยอ่ะ เออคือมัน heal แรงทั้งคู่ไง ถ้าไม่ได้โดน Widow ยิงหัวนัดเดียวตายแบบนี้ก็คือแบบตายยากมากๆครับ เออคืออึดจริงๆอึดทั้งคู่อ่ะคุณตี Mercy Ana มันก็ heal Mercy ได้ คุณตีอานา Mercy ก็ heal อานาได้ แบบไปด้วยกัน สอง ตัวนี่คือโคตรแห่ง heal จริงๆฮะ ก็เลยมาช่วยกลบจุดอ่อนเรื่องของไม่มี ultimate ในการป้องกันได้นะ ก็เอาตัวรอดกันเองละกัน เป็นอีกคู่หนึ่งที่ส่วนตัวผมคิดว่าสามารถเล่นได้ดีมากๆเลยนะครับ คู่ที่ สอง กับ Lucio Kiriko ครับ สำหรับคนที่ดูการแข่งขันนะครับก็เชื่อว่าจะคุ้นหน้าคุ้นตา สอง ตัวนี้เป็นอย่างดีอยู่แล้ว โดยการที่ลูซิโอเนี่ยเป็น heal หมู่นะครับส่วนคิริโกะก็เป็น heal เดี่ยวทำให้การ heal เนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะมากเท่ากับ comp ตัวละคร heal หลักทั่วๆไป แต่ถ้าเกิดว่าทีมของคุณเนี่ยเป็นตัวละครที่เน้นสามารถ heal ตัวเองได้ด้วยนะครับ comp นี้จะใช้ได้ดีมาก เพราะว่า สอง ตัวนี้สามารถช่วย support ในทุกสิ่งที่ทีมของคุณต้องการได้นะครับลูซิโอมี speed boost ทำให้ใช้ได้ทั้งจังหวะเข้าจังหวะหนีนะครับคิริโกะก็มีทั้ง skill ปามีดนะครับแล้วก็ skill heal ที่ถือว่าแรงในระดับดีมากทั้งคู่อยู่แล้วนะฮะแถมยังมี skill กันตายอีกนะครับทำให้ สอง ตัวนี้เนี่ยคือตอบโจทย์ในการเล่นระดับสูงมากๆ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณเล่นระดับสูงเนี่ยอาจจะไม่ต้อง heal เยอะขนาดนั้น เพราะเขาจะมีการใช้ cover มีการ call out ต่างๆทำให้ damage ที่โดนจริงๆเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมาย หรือจะเป็นแท้งสายบู๊หน่อยโดดไปโดดมาเนี่ยก็สามารถตอบโจทย์ได้หมดเลย เพราะมีทั้ง speed boost ช่วยแล้วก็มีอมตะในการแบบกันตายคือแบบเป็นอีกหนึ่งสองตัวละครที่ถือว่าเล่นด้วยกันแล้วดีมากๆเลยนะฮะ แถม ultimate ของ สอง ตัวนี้นะครับค่อนข้างสมดุลในการใช้งานทีเดียวนะ เพราะว่าลูซิโอเนี่ยสามารถเอาไว้ใช้เก็บเพื่อการ ultimate ของฝั่งตรงข้ามได้ ส่วนคิริโกะเนี่ยก็เอาไว้ใช้ combo กับทีมเราแทน ทำให้ภาพรวมของทีมเนี่ยมันสามารถสู้ได้ทุกสถานการณ์ไง เออสามารถสู้ได้ทั้งตอนตั้งรับ แล้วก็สู้ได้ทั้งตอนโจมตีคือแบบดีมากๆเลยนะฮะ คู่ที่ สาม กับอานาเซยต้าคู่นี้เนี่ยเป็นคู่ heal หลัก heal รองที่สามารถทำ damage ได้ค่อนข้างแรงทีเดียว โดยการใช้อานาเป็นตัวยืน heal หลักคอย heal tank นะครับ ส่วนเซยต้าก็ heal ติดให้กับตัวละครที่เป็น flanker ต่างๆเนี่ยจะทำให้ combo นี้เนี่ยสามารถที่จะทะลวงคู่ต่อสู้ได้แบบว่าดีมากๆเลยนะครับแท้งก็ไม่กลัว สามารถละลายแท้งศัตรูได้ดีมากเพราะมีเซยต้าอยู่ในการช่วยลดเกราะ ถ้าเกิดช่วยกันยิงก็คือแรงทั้งคู่ แต่ว่าอานาจะเน้นไปที่ heal จะดีกว่านะครับ เพราะว่าเซยต้าเนี่ยมัน heal น้อยมากๆ อานาก็เลยจะรับงานหนักซะหน่อย แต่บอกเลยว่ามุมมองด้านอื่นเนี่ยก็ถือว่าครบเครื่องนะครับ เพราะว่าเซยต้ามี skill ultimate ที่ใช้เป็นแบบ defensive นะครับกันเพื่อนได้ดีมาก ส่วนอานาก็ใช้ nano boost ในการ combo กับเพื่อนชนะ fight ได้ทำให้คู่นี้ค่อนข้างจะเหมาะกับตัวละคร damage เป็น flank แต่ว่าตัวแท้งเป็นตัวยืนชนอะไรแบบเนี้ยจะสามารถใช้ร่วมกับทีมแบบนั้นได้ดีมากเลยลักษณะแบบนั้น เพราะว่าเราจะมี damage ที่เพียงพอแล้วก็ heal ที่แบบว่าสบายๆ ส่วนเรื่องการโดนล้วงนี่ไม่ต้องห่วงเลยครับ ถึงแม้ว่าอานากับเซนเนี่ยจะเป็นตัวละครที่เดินช้าทั้งคู่นะฮะไม่มี skill หลบหนีอะไรก็ตามแต่ แต่ว่าถ้าเกิดอานากับเซนจะโดน flank ใช่ไหมครับบอกได้เลยว่าเอาเรื่อง เพราะว่าจุดอ่อนของเซนยต้าก็คือเลือดน้อย แล้วก็ตายง่าย แต่ว่ามีอานา heal อยู่เนี่ยรับรองว่าไม่ไม่ตายง่ายๆแน่นอน ส่วนอานาเองก็ยังขาด damage ในการที่จะฆ่าตัว flanker ให้ทันเวลานะครับ พอมีเซนยต้ามาช่วยลดเกราะ แล้วก็ช่วยยิงเนี่ยทำให้อานาสามารถที่จะสู้กับตัว flanker ได้ทุกตัว คู่นี้บอกได้เลยว่าไม่ต้องห่วงนะครับ คู่ที่ สี่ กับบริกิต้าลูซิโอนะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ support สายบู๊เหมือนกันนะครับ ที่คล้ายๆกับของคิริโกะแต่ถ้าเปลี่ยนเป็นบริกิต้าเนี่ยมันจะได้ damage ที่ค่อนข้างสูงกว่ามากๆนะครับในการโจมตีระยะใกล้ ถ้าเกิดว่าคุณเคยเจอ comp อย่างพวกประเภท Ghost สมัยก่อนนะครับ ที่เล่นแบบเน้นชนเน้นตีใกล้ๆอย่างเดียวนะฮะสองตัวนี้เนี่ยจะไปด้วยกันได้ดีกว่าทางคิริโกะนะครับ ถึงแม้ว่าภาพรวมนะครับผมยังไงก็มองว่าคิริโกะเนี่ยดีกว่าบริกิต้าอยู่แล้วนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเล่นบริกิต้าเนี่ยก็คือเล่นคู่นี้อะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็น สอง ตัวที่เล่นคู่กันได้ไม่น้อยหน้าตัวอื่นเลยนะครับสามารถทำ damage ได้สูงเข้าได้ไวนะครับมีลูซิโอมาช่วย boost ทำให้บริกิต้าเข้า fight ได้ไวขึ้น แล้วก็มีโอกาส heal ได้มากขึ้นทำ damage ได้มากขึ้น คู่ที่ ห้า กับคิริโกะเมอร์ซี่ครับสำหรับคู่นี้เนี่ยเรียกว่าเป็น meta ตอนนี้เลยก็ได้นะครับ เพราะเป็นอีกหนึ่งคู่ support ที่สมดุลมากๆนะครับสามารถทำหน้าที่ทดแทนกันได้อย่างดีนะคิริโกะเนี่ยอย่างที่บอกนะครับว่าตัวละครนี้เนี่ยมันไม่ได้ heal น้อยไปกว่าตัวอื่นเลยนะครับอาจจะ heal มากเกินไปด้วยซ้ำแต่ด้วยระยะที่จำกัดนะครับรวมถึงการเคลื่อนที่ของไอใบปลิวของเขานะครับที่มันช้าเหลือเกินนะฮะทำให้การที่เรามีเมอร์ซี่อยู่เนี่ยทำให้ทีมของเราสามารถ heal ได้ต่อเนื่องมากกว่าเดิม ตัวไหนที่คิริโกะ heal ไม่ทันนะครับก็มีเมอร์ซี่มาคอยช่วย heal แทนได้แถมเวลาที่เมอร์ซี่ชุบเพื่อนอยู่นะครับคิริโกะสามารถใช้ skill ซูซูในการช่วยเมอร์ซี่ให้รอดพ้นจากการโดนยิงได้นะครับทำให้เมอร์ซี่เนี่ยชุบง่ายขึ้นมากๆเลยนะครับแล้วก็ทำให้ภาพรวมของทีมเนี่ยถือว่าแข็งแกร่งมากๆ และเช่นเดียวกับเมอร์ซี่อานาที่เราเคยบอกไปนะครับแม้ว่า ultimate ของทั้ง สอง ตัวนี้นะคิริโกะเมอร์ซี่เนี่ยจะไม่ใช่แบบแนว defensive กัน ultimate อะไรนะครับแต่ว่าทั้ง สอง ตัวละครนี้นะครับก็สามารถเอาตัวรอดได้อย่างดีอยู่แล้ว ฉะนั้นก็เลยไม่ต้องห่วงเรื่องนี้เลยนะครับเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ผมแนะนำให้เล่นตอนนี้เลยก็ได้นะครับเก่งมากๆจริง คู่ที่ หก ครับผมกับแบปทิสเซนยต้าฮะคู่นี้จะมีความคล้ายกับคู่ของอานาเซนยต้ามากๆนะครับเพราะว่า สอง ตัวนี้สามารถช่วยเหลือกันได้แบปทิสก็สามารถทำให้เซนยต้าเป็นอมตะได้แป๊บหนึ่งก็คือรอดจากการล้วงได้ง่ายขึ้นนะฮะแถมตัวแบปทิสเองก็ยิงแรงไม่แพ้เซนยต้าเลยนะครับสองตัวนี้คือคู่หูที่ยิงแรง มันจะดีกว่าคู่อานาตรงที่ว่ายิงแรงกว่านี่แหละครับอานาอาจจะต้องเน้นไปที่การโฟกัส heal ซะเยอะ แต่ว่าแบปทิสเนี่ยมันสามารถยิงไปด้วยแล้วก็ heal ไปด้วยพร้อมๆกันได้ตลอดเลย ยืนตำแหน่งเดียวกันนะครับระยะยิงก็ถือว่าใกล้เคียงกันสามารถช่วยเหลือกันได้ตลอดทำ damage ด้วยกันได้ตลอด คือคุณสามารถ call out ฆ่ากันได้เลยอ่ะเออคุณเป็น sup ทั้งคู่ก็จริงแต่ว่าเฮ้ยเอาตัวนี้ดิแม่งก็ลุมยิงกันแป๊บเดียวฮะร่วงหมดอะแถม ultimate ของแบปทิสนะครับยังช่วยเพิ่ม damage ให้กับเซต้าไปอีก ง่ายๆเลยว่าถ้าเกิดคุณเชื่อมั่นในฝีมือการยิงของเซนฝั่งคุณนะครับคุณสามารถเอาแบปทิสเนี่ยมา boost ได้เลยนะครับจัดเต็มไปเลยหลวงพี่ แล้วคู่สุดท้ายกับมอยราลูซิโอนะครับสำหรับคู่นี้นะครับต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่เข้าไวออกไวเช่นกันนะครับด้วยการที่มอยราก็สามารถ blink ออกได้ warp เข้า warp ออกได้ตลอดส่วนลูซิโอก็มี speed boost อยู่แล้วนะครับเป็นคู่ที่สามารถไปกับทีม tank dive ก็ได้นะฮะหรือว่าจะเป็นทีมที่ยืนชนก็คือเล่นได้เหมือนกัน สามารถประยุกต์เล่นได้ตลอด ถ้าลูซิโอ heal ไม่ไหวก็ยังมีมอยร่าที่คอยตาม heal เพื่อนเป็นหมู่ได้อีกนะฮะเวลาจังหวะเข้าจะไปล้วงก็ไปด้วยกันเลยก็ได้นะครับไปล้วงแนวหลังเนี่ยรับรองว่าปวดมากแน่นอนทั้งมอยร่าทั้งลูซิโอโผล่ไปไล่ยิงเนี่ยโอ้ลำบากฮะส่วน ultimate ก็ถือว่าสมดุลทีเดียวนะครับลูซิโอก็เป็นตัวป้องกันไป ส่วนมอยร่าก็เป็น ultimate ในการช่วยโจมตี นะช่วยทั้งโจมตีทั้งตั้งรับได้ดีมาก เป็นอีกหนึ่งคู่ของลูซิโอนะครับที่เรียกได้ว่าอาจจะไม่โดดเด่นมาก แต่ก็สามารถเล่นได้ดีเหมือนกัน ทั้งนี้ทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับตัวละครของฝั่งเราด้วยนะฮะว่าเขาต้องการ heal มากแค่ไหน เพราะว่ามอยล่าเนี่ยเป็นตัวละคร heal หลักนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณเล่นเป็นมอยล่าลูซิโอเนี่ยมันก็จะมี advantage ของทีมมากขึ้นกว่าเล่นกับคิริโกะหรือว่าเล่นบิกิต้าเออถ้าเกิดทีมคุณเป็นทีมแบบเน้น stack แล้วก็ต้องการ heal เยอะๆหน่อยเนี่ยอยู่ใกล้ๆกันไว้นะครับมอยล่าจะ heal ได้เยอะกว่าแน่นอน อันนี้ก็ลองเอาไปปรับดูแล้วกันนะฮะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ เจ็ด คู่ healer นะครับที่ผมนำมาฝากกันในวันนี้นะฮะ บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมมาน้อยจังนะครับ มาแค่ เจ็ด คู่เองก็เพราะว่าตัวละคร healer เนี่ยมันก็ไม่ได้มีเยอะนะครับ ก็สามารถจับคู่ได้ประมาณนี้เป็นแบบเป็นไอเดียก็พอ ถ้าเกิดจับคู่ไปเยอะกว่านี้เนี่ยมันก็จะซ้ำๆกันทำหน้าที่คล้ายๆกันหมด มันอยู่ที่ว่าคุณถนัดตัวไหนมากกว่านะครับ แล้วก็ทีมศัตรูมีตัวไหนบ้าง ทีมเรามีตัวไหนบ้างต่างๆเนี่ยก็ค่อยเอาไอเดียตรงนี้ลองไปปรับใช้ combo กันดูก็ได้นะฮะ แต่ว่าทั้ง เจ็ด คู่ที่ให้ไปนะครับ บอกได้เลยว่าสามารถใช้ได้จริงแน่นอนนะครับ เอาไปลองเล่นดูได้เลยว่าเป็นคู่หูที่สามารถ combo กันแล้วก็เล่นเข้ากันได้อย่างดีมากๆนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเกิดคิดอะไรไม่ออกนะครับ ก็เล่นตามนี้เลย แนะนำเลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ลาก่อนทุกคน